คว้าโอกาสทำกำไรตลาดโลกไปกับ MTSCapital โลกเปลี่ยนไปแล้ว แล้วคุณล่ะ พร้อมที่จะเปลี่ยนหรือยัง ถ้าพร้อมแล้วมาเริ่มเทรดกันเลย เทรดทองคำเพิ่มโอกาสทำกำไร สร้างพอร์ตเห็นผลโตไว เลือกสินค้าเทรดกับ เอ็ม ที เอส ได้ทุกรายการ ทั้งทองคำ ค่าเงิน ดัชนี เอส แอนด์ พี ห้าร้อย และน้ำมัน จะเทรดเช้า สาย บ่าย เย็น คุณเองก็เลือกได้ ระบบทันสมัย เทรดได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ลงทุนต่างประเทศหรือซื้อขายในประเทศก็สบาย โบรกเกอร์ไทยเจ้าแรกที่ได้รับสิทธิ์จาก ซี เอ็ม อี Group เริ่มต้นเทรดต่างประเทศกับ เอ็ม ที เอส ได้ง่ายๆ ด้วยงบลงทุนหลักหมื่น ตอบโจทย์ Global Trade จะเจนไหนก็ครบวงจร มีสินค้าอนุพันธ์ให้เลือกหลากหลาย ระบบใช้งานง่าย เครื่องมือทันสมัย ได้รับการรับรองจากทั้งภายในและต่างประเทศ เริ่มลงทุนได้ด้วยเงินหลักหมื่น คว้าโอกาสทำกำไรบนตลาดโลกได้แล้ววันนี้ที่ MTSCapital
ครับ สวัสดีนักลงทุนทุกท่านนะครับ วันนี้พบกับรายการ MTS MarketBeat นะครับ ประจำวันอังคารที่ เก้า มกราคมนะครับ ก็ผ่านสัปดาห์แรกของเดือนมกราคมมานะครับ ราคาทองคำก็เคลื่อนไหวไม่ไม่ปราณีเทรดเดอร์เท่าไหร่นะครับ ปรับตัวลดลงนะครับ แล้วก็เป็นการปรับตัวลดลงต่อเนื่องเลยนะครับ ตั้งแต่สัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ สาเหตุหลักๆก็คือมาจากเรื่องของการคาดหวังว่าตัวของธนาคารกลางสหรัฐเนี่ยจะรีบปรับอัตราดอกเบี้ยลงมาเร็วกว่าที่คาดการไว้นะครับ แต่สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเศรษฐกิจสหรัฐยังแข็งแกร่งครับ ตัวเลขการจ้างงานยังออกมาถือว่ายอดเยี่ยมเลยนะครับ ตัวเลขคนตกงานก็ไม่พุ่งขึ้นมานะครับ รวมทั้งกรรมการ FED หลายๆคนนะครับ ออกมาจากทาง FED Minutes ก็ดี หรือว่ากรรมการ FED ที่มีการประชุม มีการให้ถ้อยแถลงกันในช่วงนี้ก็ดีนะครับ ยังส่งสัญญาณครับว่ามันเร็วเกินไปนะครับที่ตัวของธนาคารกลางสหรัฐเนี่ยจะรีบปรับลดอัตราดอกเบี้ยนะครับ ผมก็คิดว่ามันก็ควรจะเป็นอย่างนั้นนะครับ เพราะว่าถ้ารีบปรับลดเร็วเกินไปเนี่ยนั่นหมายความว่าเศรษฐกิจสหรัฐต้องเกิดเศรษฐกิจถดถอยนะครับหรือ recession FED ถึงรีบปรับลดอัตราดอกเบี้ยนะครับในเมื่ออัตราดอกเบี้ยในระดับสูง และเศรษฐกิจยังเดินหน้าต่อไปได้เนี่ยนโยบาย higher to longer เนี่ยครับหรือว่าดอกอัตราดอกเบี้ยสูงเนี่ยก็ยังเป็นสิ่งที่ยังทำให้เศรษฐกิจสหรัฐอาจจะเกิด soft landing ขึ้นมาได้ ดังนั้นเนี่ยก็เลยทำให้ราคาทองคำเนี่ยนะครับที่ถือว่าเป็นสินทรัพย์ที่ตอบสนองความเสี่ยงนะครับปรับตัวลดลงทันทีนะครับ เพราะว่าพอความเสี่ยงที่มันจะชะลอตัวเนี่ยมันเกิดลดลงก็ทำให้ ทองคำปรับตัวลดลงนะครับ ส่วนตลาดหุ้นสหรัฐก็จากจากที่ย่อๆมาตั้งแต่ปลายปี สองพันยี่สิบสาม นะครับพอต้นปีก็ไม่ลงนะครับกลับขึ้นมาบวกขึ้นมาอีกทั้ง NVIDIA ก็ดีนะครับ ทั้งตัวหุ้นเจ็ดนางฟ้าก็ปรับตัวเพิ่มขึ้นนะครับ อันนี้ก็เป็นตัวบ่งบอกครับว่าสถานการณ์ของ เศรษฐกิจโลกเนี่ยครับก็คงยังต้องติดตามต่อไปนะครับรวมทั้งตัวเลขเศรษฐกิจก็ดีรวมทั้งเรื่องของตัวอัตราดอกเบี้ยก็ดีนะครับก็เดี๋ยววันนี้เราจะมาดูกันนะครับว่าถ้า FED ส่งสัญญาณไม่รีบลดดอกเบี้ยทองคำจะลงต่อหรือเปล่านะครับมีอะไรที่เป็นสัญญาณที่เราจะต้องติดตามดูนะครับก็ขอประชาสัมพันธ์เรื่องงานสัมมนาก่อนนะครับงานสัมมนาเนี่ยเราจัดจำนวนจำกัดนะครับรับลูกค้าไม่ได้เยอะเท่าไหร่นะครับเป็นงานสัมมนาเทรดโกระบบเข้าใจง่ายยังไงก็ไม่แพ้นะครับก็คือจะสอนให้นักลงทุนเนี่ยวางระบบในการเทรดด้วยตัวเองนะครับก็คือถ้านักลงทุนมีความเข้าใจเรื่องเทคนิคนะครับก็สามารถที่จะวางระบบเทรดนะครับการวางระบบเทรดเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญนะครับเป็นการที่จะรับรู้เรื่องของกำไรรับรู้เรื่องของการขาดทุนนะครับคืองานสัมมนานี้เนี่ยจะเหมาะสำหรับนักลงทุนที่มีประสบการณ์มาระดับหนึ่งแล้วนะครับแล้วก็ต้องการลงทุนทองคำแบบเป็นระบบนะครับอันนี้คำว่าลงทุนทองคำหมายความว่าลงทุนในตัวของสินค้าที่เป็น Gold Spot ที่เป็นเอ่อ derivative นะครับคือเอ่อมีเอ่อมี leverage นะครับที่เก็งกำไรได้นะครับอันนี้ก็อาจจะเหมาะสำหรับคนที่ชอบเทรดมากกว่านะครับถ้าใครสนใจก็มาฟังได้นะครับงานจัดวันที่ ยี่สิบ มกราคม สองห้าหกเจ็ด นะครับเอ่อเวลา เก้าโมงครึ่งถึงบ่ายโมงนะครับก็จัดที่ ห้องประชุมชั้นหนึ่ง สามยอดนะครับ กลุ่มบริษัทของแม่ทองสุขนะครับถ้าใครสนใจก็ลงทะเบียนได้เลยนะครับทางลิงก์ คิว อาร์ Code ที่ขึ้นทางด้านซ้ายมือนะครับก็ลงทะเบียนได้เลยนะครับด้านบนนี้นะฮะมีสอง คิว อาร์ Code เดี๋ยวผมโทษทีนะนี่นี่นี่ คิว อาร์ Code นี้นะครับนี่อันนี้อันนี้นะครับลงทะเบียน นะครับอันนี้ลงทะเบียนนะครับก็รับจำนวนจำกัดนะครับประมาณสักยี่สิบกว่าท่านเท่านั้นเองนะครับในการเข้าใจเรื่องเทคนิคแล้วก็วางระบบเทรดนะครับอ่ะทีนี้เราดูนะครับภาพโดยภาพรวมเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับจริงๆสัปดาห์ที่ผ่านมาก็ไม่ได้มีข้อมูลอะไรเยอะมากนะครับก็มีตัวเลขการจ้างงานนอกภาคการเกษตรเนี่ยครับที่ปรับตัวดีขึ้นนะครับส่วนตัวเลขคนตกงานก็ยังอยู่ในระดับ สามจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับอยู่ในระดับที่ถือว่าเป็นระดับปกตินะครับของเศรษฐกิจสหรัฐนะครับก็ต้องยอมรับครับว่าเศรษฐกิจสหรัฐก็ยังคงแข็งแรงอยู่นะครับแต่ว่าจุดหนึ่งที่น่าสนใจก็คือก็มีบางจุดอย่างเช่นตัวเลขค่าจ้างแรงงานนะครับก็เริ่มปรับตัวลดลงนะครับนั่นหมายความว่าสัญญาณของ ผู้จ้างแรงงานเนี่ยก็เริ่มเหมือนกับจะเต็มเต็มรูมบ้างนิดนึง นะครับแต่เศรษฐกิจสหรัฐก็ยังไม่ได้เข้าสู่ภาวะถดถอยส่วนเรื่องของกรรมการ FED นะครับเมื่อตัวของอาทิตย์ที่แล้วเนี่ยมีเรื่อง FED Minutes ออกมานะครับคุณเจอโรมพาเวลก็พูดอย่างค่อนข้างจะชัดนะครับว่าเรื่องของการปรับลดอัตราดอกเบี้ยเนี่ยยังยังไม่ได้อยู่ในความคิดของ FED นะครับแล้วก็ FED ก็ยังดำเนินนโยบายเหมือนเดิมนะครับเป้าหมายสำคัญก็คือการยืนระยะของเงินเฟ้อให้อยู่ในระดับ สองเปอร์เซ็นต์ นะครับรวมทั้งต้องการให้เศรษฐกิจสหรัฐมีเสถียรภาพให้มากขึ้นนะครับส่วนปีนี้เนี่ยก็มีหลายฝ่ายกังวลนะครับก็แต่ว่า FED ก็ยังไม่ได้พูดคือเรื่องของการเลือกตั้งของสหรัฐ นะครับก็คือปลายปีนี้จะมีการเลือกตั้งของสหรัฐด้วยนะครับก็จะเป็นการเปลี่ยน เข้าสู่ สี่ ปีแล้วสำหรับรัฐบาลของคุณโจไบเดนนะครับก็ยังต้องรออยู่ว่าคุณโดนัลด์ทรัมป์จะเข้ามาแข่งขันหรือเปล่าซึ่งทั้งคู่ก็อายุเยอะนะครับและตอนนี้ก็ยังไม่เห็น เขาเรียกแคนดิเดตคนใหม่ของผู้จะมาเป็นผู้ท้าชิงสมัครประธานาธิบดีสหรัฐนะครับซึ่งก็จะมีผลกับนโยบายมากๆนะครับแล้วก็มีผลกระทบกับเรื่องของการเงินด้วยส่วนปีนี้ก็จะมีหลายประเทศนะครับในว่าจะเป็นเอเชียก็ดีในยุโรปก็ดีที่จะมีการเลือกตั้งใหม่นะครับเพราะว่าอย่าลืมว่าปีสองห้าหกหกที่ผ่านมาเนี่ยมันมีประเด็นในเรื่องของความขัดแย้งในภูมิภาคตะวันออกกลางภูมิภาคในฝั่งของรัสเซียยูเครนเนี่ยที่มันเกิดขึ้นดังนั้นเนี่ยการเปลี่ยนแปลงนโยบายของแต่ละประเทศในเรื่องของการเลือกตั้งใหม่เนี่ยมันก็จะมีผลครับอย่างล่าสุดที่จะเกิดการเลือกตั้งใหม่ก็คือทางประเทศไต้หวันนะครับก็มีข่าวออกมาเหมือนกันนะครับว่าคือไต้หวันเนี่ยก็เป็นเขาเรียกว่ามีปัญหาเรื่องของเอ่อกับการเข้าร่วมกับทางประเทศจีนนะฮะเพราะว่าทางจีนเนี่ยเขายังยืนยันว่าไต้หวันเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของเขาอยู่แต่ไต้หวันบอกว่าเขาเป็นประเทศเอกราชนะครับแต่ก็ยังไม่ได้ประกาศเอกราชนะครับก็เลยทำให้ความกังวลเรื่องของความไม่สงบนะครับในเรื่องของข้อพิพาทไต้หวันจีนเนี่ยมันก็ยังมีประเด็นอยู่ในเรื่องของ เอ่อการเลือกตั้งที่เกิดขึ้นอาทิตย์นี้ก็จะสังเกตว่าปีนี้นะก็ไม่ใช่เป็นปีที่ ง่ายนะครับผมมองว่าดอกเบี้ยอาจจะเป็นเรื่องที่ขึ้นมาจนสุดแล้วเงินเฟ้อก็ดูเหมือนจะ ไม่ได้ปรับลดลงมากไปมากกว่านี้แล้วนะครับแต่จุดหนึ่งที่น่าสนใจก็คือเรื่อง geopolitics ของเรื่องการเมืองทั่วโลกว่าจะเป็นยังไงสองก็คือเรื่องของเศรษฐกิจโลกเช่นเดียวกันนะครับว่าจะไปไหวไหมนะครับเพราะว่าล่าสุดมีข่าวหนึ่งก็คือทางซาอุดิอาระเบียเมื่อเช้าวันนี้นะครับก็ขอที่จะมีการปรับลดราคาน้ำมันสำเร็จรูปของทางซาอุดิอาระเบียลงมานะครับสิ่งหนึ่งที่ซาอุดิอาระเบียปรับลดราคาน้ำมันดิบนั่นหมายความว่าเขารู้ครับว่าตอนนี้ความต้องการในการสั่งซื้อน้ำมันดิบมันเริ่มลดลงแล้ว นะครับฉะนั้นเขาต้องการกระตุ้นฮะก็คือกระตุ้นคำสั่งซื้อนะครับโดยการปรับลดราคาแล้วก็มีการปรับเพิ่มกำลังการผลิตขึ้นมาเล็กน้อยด้วย นะครับอันนี้สิ่งนี้ก็เป็นสิ่งที่ยังต้องกังวลอยู่นะครับว่าเศรษฐกิจโลกปีนี้จะไปไหวไหมอ่ะทีนี้เรามาดูเรื่องต่อนะครับก็ คุณ FED นะครับก็มี governor นะครับสองสามวันนี้ก็มีประมาณสองท่านนะครับก็ governor คนแรกก็คือคุณโบแมน นะครับคุณโบแมนบอกว่าตอนนี้เนี่ยอัตราดอกเบี้ยนะครับของสหรัฐเนี่ยอยู่ในระดับเหมาะสมแล้วอ่าอันนี้เป็นสิ่งที่ดีนะโบแมนเนี่ยบอกมาแล้วครับอัตราดอกเบี้ยในระดับเหมาะสมนั่นหมายถึง ห้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยน่าจะเป็นจุด peak แล้วแหละแต่เขาบอกว่ายังเร็วเกินไปครับว่าที่ FED จะปรับลดอัตราดอกเบี้ยนะ คือ FED ไม่มีความจำเป็นจนกว่าจะเห็นสัญญาณความที่เศรษฐกิจถดถอยนั่นแหละ FED ถึงจะเริ่ม มีการปรับลดอัตราดอกเบี้ยตอนนี้ยังไม่เห็น นะครับก็ออกมาพูดในวันจันทร์ นะครับพอออกมาพูดเสร็จสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือตัวของ พันธบัตรสหรัฐอายุสิบปีเนี่ย rebound ขึ้นมาแต่ก็ rebound ไม่ได้ไกลครับแล้วก็ปรับตัวลดลงมาต่อนะครับเพราะว่าสัญญาณชัดเจนอย่างหนึ่งก็คือ FED จะ ยืนแล้วครับว่าอัตราดอกเบี้ยในระดับที่พึงพอใจแล้วนะครับ ห้าจุดห้าเปอ เปอร์เซ็นต์ ส่วนอีกท่านหนึ่งอันเนี้ยปีนี้ผมว่ามีมีนัยยะในการที่ออกมาพูดบ่อยมากขึ้นนะครับก็คือคุณบอสติก เนี่ยคุณบอสติกก็ออกมาพูดว่าตอนนี้ FED กำลังเข้าใกล้เป้าหมายของเงินเฟ้อระดับ สองเปอร์เซ็นต์ แล้ว นะครับนั่นหมายความว่าตัวของอัตราดอกเบี้ยก็ไม่จำเป็นต้องขึ้นเหมือนกัน นะครับแต่บอสติกคุณบอสติกไม่ได้บอกตรงๆแต่ก็ทั้งสองท่านจะเหมือนกันอยู่ก็คือ FED ยังไม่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 พร้อมสำหรับการปรับลดอัตราดอกเบี้ยในช่วงนี้จนกว่าจะเห็นข้อมูลที่มีความชัดเจนมากมากเพิ่มมากขึ้นนั่นหมายความว่าอะไรหมายความว่า FED ตอนนี้ยังใช้นโยบาย Data Dependent อยู่ก็คือถ้าเกิดว่าฉันไม่เห็น ข้อมูลว่าเศรษฐกิจมันเข้าสู่ภาวะถดถอยอ่ะฉันก็จะตรึงอัตราดอกเบี้ยในระดับนี้ต่อไปอาจจะไตรมาสหนึ่งที่ตลาดคาดการณ์ว่าจะลงอ่ะอาจจะไม่ได้ลงไงอาจจะไม่ได้ลงตามนั้นฉะนั้นสินทรัพย์ที่มันขึ้นมาด้วยความคาดหวังว่าอัตราดอกเบี้ยมันจะลงอ่ะอย่างเช่นทองคำอะครับ มันก็เลยเป็นยังไงครับก็เลยปรับตัวลดลงทันทีครับก็ราคาทองคำจากที่ระดับประมาณ สองพันเจ็ดสิบ สองพันแปดสิบ ก็ร่วงลง นะครับแต่มันก็ยังมีจุดหนึ่งครับคือราคาทองคำก็ยังหลุดลงไปได้ไม่ได้มากครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าตลาดก็ยังต้องดูครับเพราะว่า FED ก็ทิ้งท้ายเอาไว้ว่าจนกว่าจะเห็น Data ใหม่ๆนั่นหมายความว่าอะไรครับหมายความว่าถ้ามีมี Data อะไรใหม่ๆเข้ามาเปลี่ยนแปลงในช่วงสามเดือนนี้นั่นหมายความว่า FED อาจจะเปลี่ยนนโยบายในการที่จะปรับลดอัตราดอกเบี้ยลงก็ได้ดังนั้นตัวเลขอะไรที่น่าสนใจตัวเลขอย่างเช่นตัวเลขเงินเฟ้อจะมีการประกาศวันพฤหัส นะครับถ้าปรับลงมากๆมันก็ดึงฮะดึงให้โอกาสที่จะปรับลดอัตราดอกเบี้ยมันก็เร็วมากขึ้น นะครับสองก็คืออะไรครับตัวเลขเกี่ยวกับดอกเบี้ยบ้านตัวเลขเกี่ยวกับ การ การซื้อบ้านต่างๆนะครับปีที่แล้วผมเคยบอกไปแล้วครับว่าตัวเลขหนึ่งที่น่าสนใจก็คือตอนนี้นะครับยอดคำสั่งเอ่อยอดซื้อบ้านใหม่ยอดคำสั่งซื้อบ้านมือสองมันเริ่มชะลอตัวลงหมดทุกทุก sector เลยนะครับเกี่ยวกับบ้านสาเหตุหนึ่งก็คือดอกเบี้ยมันสูงครับอัตราดอกเบี้ยตอนนี้ FED อยู่ที่ ห้าจุดห้า ดอกเบี้ยเงินกู้ขึ้นไปถึงระดับ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับคนก็ยังชะลอการเข้าไป ลงทุนหรือว่าการซื้อบ้านอยู่ นะครับดังนั้นเนี่ยตัวเลขนี้ก็จะเป็นตัวเลขที่น่าสนใจ ส่วนอีกตัวเลขหนึ่งก็คือพวก จี ดี พี ต่างๆนะครับว่าตอนนี้มันชะลอลงมาบ้างหรือเปล่านะครับแสดงว่า ช่วงนี้ราคาทองคำน่าจะวิ่งล้อไปกับ Data เศรษฐกิจต่างๆของ ของสหรัฐที่กำลังจะเกิดขึ้น นะครับส่วนตอนนี้เดือนมกราคมนะครับก็จะมีการประชุม เอฟ โอ เอ็ม ซี Meeting อีกครั้งหนึ่งวันที่สามสิบเอ็ดมกราคมนะครับก็คาดการณ์นะฮะตอนนี้เขาจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วแหละนะครับว่า FED คงจะคงอัตราดอกเบี้ยนั่นแหละนะครับ ห้าจุดสองห้า ถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ค่อนข้างจะเต็มนะครับเต็มเต็มแน่นเปรี้ยๆนะครับคงจะไม่มีการปรับนะครับปีนี้ก็มีการประชุมทั้งหมดแปดครั้งนะครับนี่จะเป็นครั้งแรกของปีสองพันยี่สิบสี่ นะครับตัวส่วนตัว dot plot เนี่ยปีแล้วเขาก็คาดการณ์แล้วครับว่ามันจะลงนั่นแหละแต่ตัวของ FED เนี่ยเขาพูดว่าเขาจะไปลงเอานู่นไตรมาสสองไตรมาสสาม ไม่ใช่ลงไตรมาสหนึ่งแต่ตลาดคาดการณ์ครับว่า FED จะลงไตรมาสหนึ่งซึ่งอย่างที่ผมเคยบอกครับในตลาดเนี่ยมันมันเหมือน price in มากเกินไปหรือเปล่านะครับว่า FED จะลงรีบลงในไตรมาสหนึ่งพอ FED ไม่ได้ลงไตรมาสหนึ่งเนี่ย หรือว่าความผิดหวังมันเกิดขึ้นเนี่ยราคาทองคำก็ได้โดนลงโทษเลยนะครับก็คือปรับฐานลงมาค่อนข้างจะแรงเหมือนกัน อ่ะทีนี้เราก็ดูตัวของ CME Fedwatch Tool นะครับ Watch Tool ก็คาดการณ์ว่าอัตราดอกเบี้ยจะปรับตัวลดลงนะ อันนี้เป็นตัวที่เทรดในตลาด FUTURES นะครับ ก็เขาคาดการณ์นะครับว่า สามสิบเอ็ด มกราคมยังอยู่ระดับเดิมนะ แล้วก็ยังเหมือนเดิมนะ ยังมองว่า ห้า ถึง ห้าจุดสองห้า เนี่ย มันน่าจะ ลงในช่วงของการประชุมเดือนมีนาคมเลย ก็พูดง่ายๆก็คือไตรมาสหนึ่งจะเอาลงเลย นะครับ ซึ่งอันนี้ก็คงจะต้องติดตามว่าจะเป็นอย่างนั้นจริงหรือเปล่า นะครับ เนี่ยแหละครับ นี่คือปัญหาครับ ปัญหาของตลาดตอนนี้ก็คือ price in เรื่องนี้ไปเยอะมากครับ ดังนั้นถ้าสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ เดือนมีนาคมเกิดตึงล่ะ เกิดอะไรขึ้น เกิดย้ายมาอยู่ที่ระดับนี้ แล้วเดือนนี้ก็ยังตึงต่อย้ายมาที่ระดับนี้ นะครับ ตลาดมันก็จะผิดหวังครับ เพราะตลาดผิดหวังก็ราคาที่มันขึ้นมาจะโดนลงโทษนะครับ แสดงว่าตอนนี้ตลาดยังมองว่าดอกเบี้ยมันน่าจะลงในอย่างน้อยๆมีนาคม ซึ่งผมก็มองว่าแล้วถ้าเกิดกุมภามีนาเนี่ยเศรษฐกิจมันยังอยู่ในภาวะที่โตช้าๆอยู่ ซึ่ง FED พอใจและยังไม่รีบลง อันนี้สำคัญครับ เพราะว่าถ้า FED ไม่รีบลงขึ้นมาเนี่ยราคาทองคำอาจจะลงตามอาจจะลงตามนะครับ แต่อาจจะยังไม่ใช่ช่วงนี้ นะครับ ฉะนั้นตัว CME Fedwatch Tool เนี่ยผมว่าแนะนำว่าคงต้องต้องติดตามดูว่าตลาดจะมุมมองยังไงนะครับ อ่ะทีนี้ เอ่อปีนี้ก็จะมีสี่ New Voter นะครับของตัว FED นะครับ ก็แต่ละคนก็เป็นสาย ถ้าพูดตรงๆก็เป็นสาย hawkish จะเป็นส่วนใหญ่คือสายขึ้นดอกเบี้ย นะครับ ไม่ว่าจะเป็นคุณแมรี่ดาลี่ คุณราฟาเอลบอสติกอ่าเมื่อกี้คนนี้แหละครับสาขาแอตแลนตาคนนี้สำคัญนะปีนี้ นะครับนะครับสำคัญเลยนะครับ เพราะว่าน่าจะเป็นตัวเฮ้าเป้งของ FED ปีนี้เลยนะครับ น่าจะออกมาส่งสัญญาณอะไรตลอดเวลาสำหรับคุณราฟาเอลบอสติกนะครับ แล้วก็มีคุณโทมัสบาร์กินนะฮะอันนี้ก็ สายนี้ neutral นะครับกลางๆ แล้วก็ลอเรล่าเมสเตอร์อันนี้ก็เป็นสาย hawk เหมือนกัน ก็แต่ละคนนี่ก็อยากจะคึงตึงอัตราดอกเบี้ยระดับสูงไปก่อนนะครับ นะครับ เพราะว่ากังวลครับว่ากลัวดอกเบี้ยกลัวเงินเฟ้อจะกลับมานะครับ อ่ะทีนี้ตัวเลขเศรษฐกิจในช่วง สองสาม วันนี้มีอะไรนะครับ ผมก็คัดออกมาให้ดูหลักๆเลยนะครับ ตัวแรก Mortgage Rate นะครับ ตัวของอัตราดอกเบี้ยเงินกู้ สามสิบ ปีของสหรัฐนะครับ ก็เมื่อปีที่แล้วเนี่ยมันปรับตัวลดลงนะ ปรับตัวลดลงมาตั้งแต่เดือนตุลาคมนะครับ ก็เป็นเรื่องที่อุ้ยเป็นเรื่องที่เอ่อเหมือนกับมีการส่งสัญญาณนะครับ มันชะลอตัวลงมาเรื่อยๆนะครับนะครับ ลงมาเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้ล่าสุดอยู่ที่ระดับประมาณ หกจุดเจ็ดหก เขาคาดการณ์ครับว่าเดือน วันที่ประกาศคือวันที่ สิบ มกราคมนะครับ คาดการณ์ไปอยู่ที่ระดับ หกจุดเจ็ดหก ก็น่าจะไม่กระทบอะไรเท่าไหร่ แต่ก็เป็นการส่งสัญญาณครับว่าตัวเลขการสร้างบ้าน ตัวเลขการขอซื้อบ้านอะไรต่างๆเนี่ยเกี่ยวกับการกู้ของสหรัฐเนี่ยมันเริ่มเข้าสู่ภาวะชะลอตัวมาตั้งแต่ปีที่แล้วแล้ว แต่ยังไม่ส่งสัญญาณในเชิงลบออกมานะครับ อันอีกอันหนึ่งก็คือตัว trade balance นะครับ trade balance เนี่ยคือดุลการค้าของสหรัฐเนี่ยคาดการณ์ว่าจะออกมาติดลบ หกพันห้าร้อย ล้านนะครับ ตัวเลขเดิมติดลบอยู่ หกพันสี่ร้อยหกสิบ ลบ หกสิบสี่จุดสาม billion นะครับ ก็ไม่ได้แตกต่างอะไรเท่าไหร่ครับ ตัวนี้จริงๆแล้วก็ไม่ได้กระทบอะไรเท่าไหร่หรอก เพราะว่าดุลการค้าของสหรัฐเนี่ยโดยปกติก็ขาดดุลอยู่ตลอดแล้ว นะครับสำหรับตัวสหรัฐอาจจะมีประเด็นในเรื่องของเพดานหนี้นะครับ แต่ว่าผมเช็คข่าวไปแล้วล่าสุดก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะครับ ไม่น่าจะมีปัญหาในเรื่องของเพดานหนี้เรื่องของ government shutdown นะครับ ก็น่าจะยังไม่มีอะไรน่ากังวล นะครับ อีกตัวเลขหนึ่งที่จะมีการประกาศในวันพฤหัสนะครับ ก็คือตัวเลขเงินเฟ้อนะครับ ตัวเลขเงินเฟ้อเนี่ยคาดการณ์ว่าจะออกมาลดลงนะครับ เดี๋ยวไงเดี๋ยวเรามาดูกันวันพฤหัสอีกทีหนึ่งนะครับ อ่ะ อันนี้เป็นตัวของ World Gold Council นะครับ ผมอัปเดตให้นิดนึง เพราะว่าเป็นข้อมูลเมื่อปี สองพันยี่สิบสาม นะครับ อันนี้เป็น best performance ของปี สองพันยี่สิบสาม ที่ตัว World Gold Council ก็ทำขึ้นมานะครับ ก็ดูไว้เป็นข้อมูลต่างๆในการลงทุนแล้วกันนะครับ ปีที่แล้วเนี่ยอันดับหนึ่งเลยนะครับ ก็ ยู เอส Stock ครับ ได้รางวัลอันดับหนึ่งนะ ก็คืออันนี้เขาดูภาพรวมทั้งหมดนะครับ อันที่สองก็คือ ดี เอ็ม นะครับ หรือ Developed Market Stock นะครับ ที่เอาหุ้นไม่เอาหุ้นสหรัฐนะครับ ก็อันดับสองครับ นะครับ ปีที่แล้วเขาบอกตลาดหุ้นอาจจะไม่ดี กลายเป็นตลาดหุ้นดีนะ อันดับสามมาแล้วครับ ทองคำนะครับ สิบ สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ โดยประมาณนี้ทองคำก็ส่วน ดี เอ็ม ดี เอ็ม Stock เนี่ยก็คือ Nikkei นะครับ ส่วน อี เอ็ม Emerging Market นะครับ มาอันดับสิบนะครับ ไม่มีพี่ไทยแน่นอนฮะ เพราะไทยติดลบ สิบสี่เปอร์เซ็นต์ Bond นะครับ ยู เอส Cash นะครับ แล้วก็ ตั๋วเงินทั่วโลกนะครับ ปิดท้ายด้วย Commodity น้ำมันลงครับ ปีที่แล้ว นะครับ ก็จะสังเกตว่าปีที่แล้วเนี่ย ก็สภาพก็เป็นคล้ายๆ Goldilocks เหมือนกันนะ คือเศรษฐกิจไม่ได้ถือว่าแย่ ทั้งที่เราดูแล้วมันดูดูเหมือนไม่ค่อยดีนะ แต่ว่าตลาดหุ้นก็ขึ้นหลายตลาด ยกเว้นพี่ไทย ทองคำก็ขึ้นได้ดี นะครับ ถ้าคนลงทุนตั้งแต่ต้นปีจนถึงปลายปีก็กำไรอยู่ประมาณ สิบสี่ถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ World Gold Council ก็ทำชาร์ตในเรื่องของผู้ซื้อทองคำรายใหญ่นะ ปีที่แล้วเนี่ยผู้ซื้อทองคำรายใหญ่ quarter สี่สุดท้ายเนี่ยเป็นโปแลนด์นะครับ เข้ามาซื้อนะครับ มี จีน สิบสอง ตันนะครับ ตุรกี ยี่สิบห้า ตันนะครับ เช็ก สาม ตัน มีอุซเบกิสถานกับคาซัคสถานที่ขายออกมานะครับ แต่โดยภาพรวมปีที่แล้วถือเป็นปีที่ ธนาคารกลางต่างๆทั่วโลกกลับมาซื้อทองคำเพิ่มขึ้นนะครับ โดยเฉพาะประเทศที่เป็นไฮไลท์เลยก็คือประเทศจีน นะครับ อันนี้ก็ทำสรุปตัวเลขมาให้ดูครับ ถ้าเน็ต ทั้งปีนะครับ เน็ตทั้งปี ปีที่แล้วจีนซื้อมา สองร้อยยี่สิบ ตันโดยประมาณ อันนาอันดับหนึ่งเลยนะครับสำหรับตัวของจีนนะครับ เมื่อสักครู่แล้วรูปสักครู่เป็น คิว สี่ นะครับ แล้วอันดับสองคือโปแลนด์นะครับ อันดับสามเพื่อนบ้านสิงคโปร์ครับ แล้วก็มีลิเบีย มีเช็ก มีอินเดีย มีอิรัก มีฟิลิปปินส์ มีกาตาร์ก็จะสังเกตว่าส่วนใหญ่จะเป็นประเทศในฝั่งเอเชีย แล้วก็เป็นประเทศในกลุ่ม เอเชียกลางนะครับ ที่ชอบซื้อทองคำนะครับ ส่วนอุเบกับคาซัคสถานเป็นขายนะครับ ปีแล้ว net buy เป็นของ เอ่อธนาคารกลางนะครับในในในผู้เล่น player รายใหญ่ ส่วนผู้ขายจะเป็น อี ที เอฟ ที่ขายออกมานะครับอ่ะอันนี้ก็เอ่อ Central Bank เดือนพฤศจิกายนซื้อไป สี่สิบสี่ ตันนะครับ ก็เป็นโดยสรุปโดยภาพรวมปีแล้วก็ถือว่าเป็นปีที่ดีสำหรับตัวธนาคารกลางนะครับ ก็อาจจะมีข่าวมาว่าตัวของแบงก์ชาติหลาย ๆ ที่เนี่ยอยากจะขายดอลลาร์อยากจะขายตราสารหนี้สหรัฐนะครับแล้วก็กลับมาซื้อทองคำเพิ่มขึ้น อันนี้ก็เป็น character ในแต่ละประเทศประเทศไปนะครับ แต่ก็ถือว่าก็เป็นตัวผลักดันที่ดีครับว่าปีนี้ราคาทองคำอาจจะถ้าเกิดไม่มีอะไรนะครับ ถ้าเกิดไม่มีอะไรนะครับ ไม่อาจน่าจะไม่หลุด low ของปีที่แล้วลงมานะไม่น่าจะหลุด low low ปีที่แล้วมันอยู่ประมาณสักพันแปดนะครับพันแปดนะครับ เพราะว่าผู้ซื้อรายใหญ่เนี่ยก็คือธนาคารแบงก์ชาติเนี่ยก็ตุนเอาไว้ค่อนข้างพอสมควรนะครับอ่ะประมาณนี้นะครับ อันนี้อันนี้เดี๋ยวคุยกันเรื่อง เอส แอนด์ พี อีกทีหนึ่งนะครับ เป็นเรื่องของ election rally นะครับ เดี๋ยวเราดูในส่วนของชาร์ตในเชิงเทคนิคก่อนนะครับ ก็ตอนอัดเทปมันอยู่ประมาณเที่ยงๆนะครับ ผมก็ทำเอาไว้นะครับ ก็จุดหลักๆ นี่ผมจะให้ดู bond yield ก่อนฮะ คือ bond yield เนี่ยก็คือตัวของพันธบัตร สิบ ปีของสหรัฐนะครับ ปรากฏว่าเมื่อตอนประมาณต้นเดือนมกราคมตอนที่ทองมันขึ้นไปประมาณ สองพันเจ็ดสิบ สองพันแปดสิบ เนี่ย bond yield มาลงมาที่ระดับ สามจุดเจ็ดแปด เลยนะ จะสังเกตว่า สิบ ปีตอนนี้ลงมาอยู่ สามจุดเจ็ดแปด แต่อัตราดอกเบี้ยที่แท้จริงของสหรัฐตอนนี้อยู่ที่ ห้าจุดห้า นั่นหมายความว่าอะไรครับ ตลาด price in ว่าเดี๋ยว FED ต้องลงดอกเบี้ย เดี๋ยว FED ต้องลงดอกเบี้ยนะครับ พอ FED มองมุมกลับปุ๊บนะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ bond yield เด้งครับ เกิดแรงขายขึ้นมาอีกทีหนึ่งไปเด้งอยู่ที่ สี่ นะครับ ตอนนี้slow มาแล้วนะครับ ถ้าดูสัญญาณสัญญาณเชิงเทคนิคเนี่ยก็ต้องยอมรับครับว่า bond yield เป็นขาลงอยู่ เพราะว่ารายวันเนี่ยต่ำกว่าเส้น ห้าสิบ วัน ทีนี้จุดหนึ่งที่น่าสนใจก็คืออย่าให้มันผ่านแนว สี่จุดหนึ่งหก ขึ้นไปนะครับ ถ้าผ่านแนว สี่จุดหนึ่งหก เนี่ย ทองคำมีโอกาสที่จะร่วงแรงๆเลยนะจำเอาไว้นะครับ สี่ สี่จุดหนึ่งหก สี่จุดสอง เนี่ย bond yield จะทะลุขึ้นไปเชียว ถ้าทะลุขึ้นไปมีโอกาสที่จะเอ่อทองคำจะลงครับ อาจจะหลุด สองพัน ได้นะครับผมว่าตรงเนี้ยเป็นจุดสำคัญนะครับ สี่จุดสอง นี่สี่เขียนเอาไว้อย่าหลุด สี่จุดสอง นะ bond yield ถ้าคือทะลุขึ้นไปเนี่ยทองเป็นเอ่อ positive เชิงลบเลยนะครับครับนะครับนะครับเป็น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 เอ่อปัจจัยเชิงลบของทองคำเลยที่จะลง ส่วนราคาทองคำนะครับ ระยะสั้นเนี่ยนะครับ จุดหนึ่งนะครับ ตอนนี้ก็คือเทรนเนี่ยมันเป็นลงสั้น ๆนะครับ มันยังเป็นลงอยู่ เนื่องจากว่า high มันไม่เกิด high ใหม่เลยนะครับ เตี้ยลงนะครับ แล้วตอนนั้นก็ลงมาพยายามที่จะ retest บริเวณ สองพันห้าสิบ นะครับ ปรากฏว่าเอาไม่อยู่ขึ้นไปแป๊บเดียวเองวันประกาศตัวเลข non farm payroll แล้วก็ลงต่อนะครับ แล้วปรากฏว่ามันเกิดอะไรครับ เกิด new low ในเชิงเทคนิค นะครับ ฉะนั้นเกิด new low ก็ยังเป็นขาลงอยู่ ตอนนี้รับแข็งๆเนี่ยอยู่ที่ประมาณ สองพันสิบห้า นะครับ จะสังเกตว่าถ้า สองพันสิบห้า เนี่ย ถ้าเมื่อวานนี้ใครดูเนี่ย มันก็จะมีความชัดเจนอย่างหนึ่งก็คือ สองพันสิบห้า ตรงนี้มันเป็น low เดิมเห็นไหมฮะ นี่ผมวงเอาไว้ เห็นไหม สองพันมันเป็น low เดิมอยู่ บวกลบตรงเนี้ยมันเป็น low เดิมอยู่ทำให้มันเกิด technical rebound เด้งขึ้นมา แต่เด้งขึ้นมามันก็ยังไม่ทำ high ใหม่นะ มันยังเตี้ยลงอยู่เห็นไหม เตี้ยลง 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 ดังนั้นเนี่ยจุดเนี้ยน่า น่า น่ากังวลอยู่เหมือนกันสำหรับขา buy นะ คือขา buy เนี่ยเล่นสั้นๆได้อยู่ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเอ่อรอบนี้ยังผ่านบริเวณ สองพันห้าสิบ ขึ้นไปไม่ได้เนี่ย ผมมองว่าเอ่อขาซื้อเนี่ยยังไม่ยังไม่ควรมั่นใจระยะยาวนะว่ามันจะขึ้นนะครับ ต้องระวังนิดหนึ่งนะครับ เพราะว่ามันมี new low เกิดขึ้นต่อเนื่องนะครับ ถ้าหลุด สองศูนย์หนึ่งห้า ในกรณีถ้าหลุดเนี่ยเอ่อผมยังคิดว่าภาพใหญ่เนี่ย นะครับ ถ้าไม่หลุด สองพัน ยังพอโอเค แต่ถ้าหลุด สองพัน เนี่ย มันจะดูแย่เลย มันจะดูแย่เลยนะครับ พอมีโอกาสจะปรับตัวลดลงต่อเนื่อง เดี๋ยวเราจะดูอีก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 ชาร์ตหนึ่ง นะครับ แต่ตอนนี้แนวเอ่อแนวรับแนวต้านระยะสั้นก็แนวต้านท่านบนก็จะอยู่นี่ครับ สองศูนย์ห้าศูนย์ กับ สองศูนย์สามห้า แนวรับ สองศูนย์สองห้า กับ สองศูนย์หนึ่งห้า ถ้าอยากซื้อเนี่ยผมมองว่าให้มันอยู่ใกล้ๆต่ำกว่า สองศูนย์สองศูนย์ น่าจะดีถ้ามันย่อลงมานะครับ เราเล่นเด้งสั้นๆอยู่ แต่โทษเอ่อจุดขายเนี่ยอาจจะดูไม่ถ้าผ่าน สองศูนย์สามห้า สองศูนย์สี่ศูนย์ ไม่ได้เนี่ยแนะนำขาย นะครับ แล้วหาโอกาส Open Short ตอนที่บริเวณแนวต้านนะครับ แนวรับเอาไว้ซื้อหรือปิด sell นะครับ แนวต้านเอาไว้ขาย นะครับ หรือว่าเปิด short นะครับ อันนี้เราต้องยืนยันวิธีการคิดของแนวรับแนวต้านนะครับ เอ่อส่วน ภาพใหญ่ นะครับ เดี๋ยวเราดูภาพใหญ่กันนิดนึง นะครับ ภาพใหญ่ นะครับ ภาพใหญ่นี่เอ่อยังดู พักตัวยังไม่ได้เป็นขาลงนะภาพใหญ่ยังยืนยันไม่เป็นขาลง ถ้าจะเป็นขาลงเนี่ย เอ่อจะสังเกตนะนี่จุดนี้ที่ผมอยากให้ดูเนี่ยจุดนี้จุดนี้ จุดตรงเส้นค่าเฉลี่ยห้าสิบวันนี่ นี่จุดตรงเส้นค่าเฉลี่ยห้าสิบวันตรงนี้ เห็นไหมครับพฤศจิกา ธันวามันเอาอยู่เห็นไหม มันเอาอยู่ เอาอยู่แล้วพอเอาอยู่ปุ๊บมันเด้ง เอาอยู่ปุ๊บมันเด้ง ดังนั้นเนี่ยรอบเนี้ย จุดหนึ่งก็คือถ้ามันไม่หลุด สองพัน ผมตีแบบให้ลึกสุดเลยนะ สองพันห้าร้อย เหรียญกับ สองพัน เนี่ยอย่าหลุด เพราะว่าถ้าหลุดมันจะกลายเป็นหลุดไอ้ตรงเส้นเฉลี่ยห้าสิบวันลงมา แล้วถ้าหลุดห้าสิบวันเนี่ยมันมีโอกาสเปลี่ยนเทรนเป็นลงเลยนะ ดังนั้นตอนนี้ถ้าภาพ คือภาพระยะสั้นเมื่อกี้เราคุยภาพระยะสั้นภาพระยะภาพระยะสั้นมันซื้อลงมาซื้อขึ้นขายมี stop loss ได้ส่วนภาพหลักๆเนี่ยเมื่อกี้ภาพระยะสั้นยังเป็นลงอยู่ส่วนภาพใหญ่เป็นขาขึ้นจนกว่าจะหลุดต่ำกว่า สองพัน หรือ สองพันห้าร้อย ลงมาอันนี้ภาพใหญ่จะเสียขาขึ้นนะมันมีโอกาสที่จะลงต่อถ้าเราดู อาร์ เอส ไอ เนี่ยจะสังเกตอย่างหนึ่งนะ อาร์ เอส ไอ เนี่ยหัวมันเตี้ยลงแต่ราคานี่มัน high ขึ้น นะคือการเตี้ยรอบนี้แต่มันก็ไม่ได้บ่งบอกนะมันบ่งบอกว่าสภาวะแบบนี้มันเป็นสภาวะที่แบบ ยังไม่พร้อมสำหรับการขึ้นต่อมากกว่ามันไม่ได้บ่งบอกเป็นภาวะขาลงในภาพใหญ่ นะฉะนั้นรอบนี้เนี่ยถ้าใครจะเทรดในภาพใหญ่ให้ดูจับตาดูที่ประมาณ สองพัน สองพัน ต่ำกว่า สองพันสิบ อะผมว่าน่ากลัว นะอย่าให้ต่ำกว่า สองพันสิบ ถ้าต่ำกว่า สองพันสิบ เนี่ยถ้าจะใครเข้าไปรับเนี่ยอาจจะต้องวาง stop loss ไว้ให้ดีเพราะว่าถ้าหลุดต่ำกว่าเส้นห้าสิบวันจะสังเกตที่ผมวงเอาไว้เนี่ย ตอนที่สองเอ่อเส้นห้าสิบวันรับได้มันเด้งกลับฉะนั้นรอบนี้ถ้าจะซื้อซื้อใกล้ๆเส้นห้าสิบวันในภาพใหญ่ถ้าเด้งกลับไปได้ก็โอเคแต่ถ้าเด้งกลับไปได้แล้วหลุดบอกอย่าลืมมี stop loss ด้วยนะครับเพราะว่ามันอาจจะเป็นแนวโน้มระยะกลางอาจจะเปลี่ยนมาเป็นลง นะครับเพราะว่าช่วงเนี้ย ข้อมูลข่าวสารแต่ผมถ้าให้ผมมองนะมันจะไปยื้อๆเอาช่วงประมาณอาจจะช่วงประมาณก่อนประชุม FED นะครับซึ่งรอบนี้ก็คงคิดว่ายังไม่มีอะไร นะครับ โอเคก็ประมาณนี้นะครับก็อันนี้เป็นพูดถึงเรื่องปัจจัยทางเทคนิคนะครับก็ สองพัน ภาพภาพระยะสั้นเดี๋ยวเราทวนอีกทีนึงภาพระยะสั้น ภาพระยะสั้น นะครับก็ยังเป็นขาลงนะครับถ้าใครจะรับดูบริเวณต่ำกว่า สองพันยี่สิบห้า ลงมาเป็นจุดซื้อแนวต้าน สองพันสามสิบห้า สองพันห้าสิบ นะครับแนวโน้มทิศทางจะเป็นขาลงเพราะมีโลใหม่ นะครับแต่ภาพระยะใหญ่ นะครับภาพระยะใหญ่เนี่ยนะครับภาพรายวันนะครับก็ยังดูแล้ว ซึมลงนะครับแต่ยังไม่เสียแนวโน้มขาขึ้นจุดที่ต้องเฝ้าระวังคือต่ำกว่า สองพันสิบ ลงมาถ้าหลุดต่ำกว่า สองพันสิบ ถ้าจะเข้าไปซื้ออย่าลืมต้องวาง stop loss เพราะถ้าหลุดต่ำกว่า สองพัน เป็นขาลงเลยนะครับเป็นขาลงในภาพใหญ่ด้วยจะยิ่งยุ่ง นะครับก็ประมาณนี้สำหรับ MTS Market Beat นะครับก็เดี๋ยวไงเดี๋ยวพบกันอีกครั้งหนึ่งในวันพฤหัสนะครับแล้วก็มาดูตัวเลขเงินเฟ้อกันนะครับก็ขอให้นักลงทุนทุกท่านโชคดีในการลงทุนนะครับสวัสดีครับ